ต่อไปเราไปที่คำถามอดีตกันบ้างนะครับ อดีตครับ ซึ่งถ้าใครเนี่ยนะครับติดตามรายการ Click จะจำได้นะครับว่าผมเคยพูดถึงเรื่องราวของภาษาอังกฤษเกี่ยวกับช่องสามมาแล้ว ซึ่งนั่นก็เป็นคำถามชุดหนึ่งของอดีตครับ ดังนั้นผมจะไม่ไปพูดอีกแล้วนะฮะ แต่วันนี้ครับเราจะมาพูดถึงคำถามที่ใช้กันบ่อยสุดๆ ก็คือคำถามที่มีคำว่า did นั่นเองครับ คุณผู้ชมเคยชมเพลงนี้ไหมครับ หรือเคยได้ยินเพลงนี้ไหมครับ โดยเฉพาะถ้าคุณอายุ สามสิบ Tom Tom where you go last night I love เมืองไทย I like ผัดผง และแน่นอนครับ พี่แอดคาราบาวก็ถามฝรั่งชื่อทอมว่า where you go last night ฝรั่งตอบได้เข้าใจได้เพราะอะไร เพราะมีพี่แอดคาราบาวใส่คำว่า last night เข้าไป แต่ถ้าพี่แอดคาราบาวไม่ใส่คำว่า last night ไปถามฝรั่งห้วนๆว่า where you go ฝรั่งก็จะงงทันทีครับว่าสรุปจะถามว่าไปไหนมาหรือจะไปไหนในอนาคตครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับมันก็จะต้องมีคำว่า did ครับอยู่ในนั้นเนี่ยนะฮะเพื่อเป็นการให้ดูครับว่าการถามถึงอดีตครับ อย่างเช่น where did you go last night แล้วก็ต้องเป็นคำตอบต้องใช้อะไรครับ ช่องสองคืออะไร I went to the market. I didn't go to the market เห็นไหมฮะ What did you buy? คุณซื้ออะไรมา I bought a new car. I didn't buy a new car. How did you come? คุณมายังไงอ่ะ I came by taxi. I didn't come by taxi. How much did you pay? คุณจ่ายไปเท่าไหร่ I paid five hundred baht. I didn't pay five hundred baht. เห็นไหมฮะ นี่ก็คือคำถามนะครับที่เราก็จะเจอกันบ่อยๆเนี่ยนะฮะ บางครั้งเนี่ยนะครับคำถาม did เนี่ยนะฮะ อย่างเช่นเราจะถามว่า Why did you call me? คุณโทรหาฉันทำไม แต่มันสามารถเป็นคำถาม negative ได้ด้วยนะครับ อย่างเช่น Why didn't you call me? ทำไมคุณไม่โทรมาหาฉันล่ะ ซึ่งคำถาม why didn't you เนี่ยนะครับ มันก็เป็นการแตกออกมาจากคำถาม why don't you ครับ ซึ่งที่จริงถ้าเป็นคำถาม why don't you หรือ why don't you สำเนียงฝรั่งบางทีจะเป็นเสียงชึนะฮะ ถ้าใครเคยฟังเพลงของวง Pussycat Dolls นะครับ
Don't you wish your girlfriend was hot like me? Don't you wish your girlfriend was a freak like me? Don't you? Don't you?
Don't you think your girlfriend's just hot like me? Don't you? ตืดตืด Don't you? Don't you? Don't you ตรงนี้มาจากคำว่า don't you แต่พอฝรั่งพูดเร็วจะกลายเป็น don't you หรือ don't you นั่นเองเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นคำถาม why don't you หรือ why don't you มันเป็นการแนะนำเพื่อปัจจุบันถึงอนาคต อย่างเช่นคุณอาจจะบอกว่าคุณคริสทำไมคุณไม่ใส่สูทดูล่ะ Why don't you wear a suit? หรือคุณคริสทำไมไม่เปิดโรงเรียนที่พารากอน Why don't you open your school at Paragon? มันเป็นการแนะนำครับ อาจจะบอกฝรั่งว่าทำไมคุณไม่ไปหัวหินนะ Why don't you go to หัวหิน แต่ถ้าจะถามถึงอดีตครับทำไมไม่ทำสิ่งนั้นในอดีตก็ต้องเป็น why didn't you ก็เป็นอีกหนึ่งคำถามสำเร็จรูปนะครับ เพราะผมเชื่อว่าถ้าคุณไม่รู้จักคำถามวันนี้เนี่ยนะครับ why didn't you สมมติครับคุณผู้หญิงเนี่ยนะฮะมีแฟนฝรั่ง แล้วอยากจะถามแฟนฝรั่งว่าทำไมไม่โทรหาฉันเมื่อคืน บางคนก็จะถามอย่างนี้ครับ Honey why you no call me last night ซึ่งอันนี้ฝรั่งเข้าใจแต่ภาษาอังกฤษนั้นเนี่ยนะครับ โอ้ แตกแยกไปเยอะเลยนะฮะ บางคนก็จะเป็นอะไรครับ Why don't you call me last night ซึ่งมันมีคำว่า last night มาช่วยก็จริง แต่ why don't you มันเป็นการแนะนำสำหรับครั้งหน้า มันต้องเป็นอะไรครับ Why didn't you call me last night หรือพวกนั้นนะครับ ผู้ชายบางท่านที่เหมือนแบบชอบหนีเที่ยวแล้วไม่รับโทรศัพท์เวลาแฟนโทรมา พอรับปุ๊บแฟนถามก่อนเลยทำไมแกไม่รับโทรศัพท์ Why didn't you answer the phone? Why didn't you answer the phone? บางคนเลวร้ายกว่านั้นอีกครับ มันไม่กลับบ้านเลยครับ กลับมาอีกวันหนึ่งเลยฮะทำไมไม่กลับบ้านเมื่อคืน Why didn't you come back home? นี่แหละฮะส่วนนี้ก็คือตัวอย่างนะครับของคำถาม did นั่นเองนะฮะ และต่อไปแน่นอนครับก็ต้องมีคำถาม yes no สิครับ ของคำถามอดีตใช่ไหมฮะ แน่นอนครับคำถามนี้ต้องเริ่มจากคำว่า did you นั่นเองครับ อย่างเช่นครับ ถ้าจะถามว่า did you call me? I called you ใส่ ed I didn't call you นะฮะ Did you watch a movie? I watched a movie. I didn't watch a movie. Did you go to the mall? I went to the mall. I didn't go to the mall. มันจะต้องใช้กันแบบนี้ครับ คุณผู้ชมเนี่ยนะครับก็เอาแพ็กเกจสำเร็จรูป format สำเร็จรูปพวกนี้ แล้วก็เอาไปใส่ verb อื่นๆเข้าไป คุณก็จะได้คำถามที่ถูกต้อง ถูกต้องตามเวลาที่มันเกิดขึ้นได้ด้วยครับ ต่อไปนะฮะคำถามที่ใช้กันเยอะมากในอดีตเนี่ยนะครับ นอกจากคำถาม did รวมถึงคำถาม have ที่เราได้พูดกันไปแล้วในเทปก่อน ก็คือเรื่องราวทุกเรื่องของ verb ช่องสามเนี่ยนะครับคำถามในอดีตที่ใช้กันเยอะที่สุดก็คือคำถามที่มี was กับ were ครับ เรามาลองดูคำถาม were ก่อนก็แล้วกันนะฮะ เพราะไม่ได้มีเยอะมาก อย่างเช่นเขาจะถามฝรั่งว่าคุณเกิดที่ไหน Where were you born? I was born in Thailand. Where were you last night? มันก็คือต้นตอนะครับของคำถามปัจจุบันของ where are you ถ้าตอนนี้ครับปัจจุบันอยู่ไหนอะ Where are you ใช่ไหมครับถ้าเป็นอดีตครับก็คืออะไร Where were you ครับผม Where were you last night? เราก็จะต้องตอบอะไรครับ I was at home ผมอยู่บ้าน ถ้าไม่อยู่บ้านก็เป็นอะไรครับ I wasn't at home. Where were you? I was at home. I wasn't at home. Who were you with? คุณอยู่กับใคร Who were you with? I was with my wife. ไม่ได้อยู่กับเมีย I wasn't with my wife. นี่ก็คือคำถาม were you ที่ใช้บ่อย ถ้าเป็นคำถาม yes no ครับ คุณอยู่ที่นี่หรือเปล่าเมื่อคืน Were you here last night? I was here. I wasn't here นั่นเองครับ หรืออาจจะบอกครับว่า Were you sick yesterday? I was sick. I wasn't sick หรือถ้าเป็นคำถามที่เป็น was กันบ้างครับ ซึ่งในเทปก่อนนะฮะเราก็ได้พูดถึงเรื่องราวของคำถาม how is ใช่ไหมครับ How is your wife? How is your family? ถ้าเป็นอดีตก็ต้องเป็นอะไรครับ ต้องเป็น how was ไปรับฝรั่งก็ต้องเป็นอะไรครับ ที่สนามบิน How was your trip? How was your flight? เที่ยวบินเป็นยังไงบ้าง How was the movie? ถ้าฝรั่งไปดูหนัง หรือต่อไปเนี่ยนะครับ เราอาจจะถามฝรั่งว่า How was the meeting? ประชุมนั้นเป็นยังไงบ้าง แต่ตอนนี้เราอาจจะเปลี่ยนคำถาม how เป็นอย่างอื่นกันบ้างไหมครับ อย่างเช่น ประชุมเกี่ยวกับอะไร คุณก็มีคุณเห็นอตอนนี้เราเห็นนะฮะ How was the meeting? ตอนนี้เราถอด how ทิ้งเนี่ยนะฮะแล้วเก็บ was the meeting ไว้ แล้วคุณก็ลองใส่เข้าไปครับว่า Where was the meeting? ประชุมมีที่ไหน เป็นอดีตไง สมมติวันนี้คุณมาทำงานช้ามากแล้วคุณพลาดประชุมไป อาจจะบอกประชุมในห้อง สามศูนย์หนึ่ง The meeting was in room three oh one. อาจจะถามเขาว่า When was the meeting? หรือ What time was the meeting? ประชุมนะครับมีตอนกี่โมง ประชุมตอน แปดโมงครึ่ง The meeting was at eight thirty. อาจจะถามเขาว่าประชุมเกี่ยวกับอะไรอ่ะ What was the meeting about? The meeting was about human resources. ประชุมก็เกี่ยวกับนะฮะบุคลากรในบริษัท Who was in the meeting? ใครเข้าประชุมบ้างนะฮะ so จะเห็นได้เนี่ยนะครับก็คือ was นะฮะก็จะเป็นคำถามที่ใช้กันบ่อยมาก อยากให้จำคำถาม how was เป็นอดีตนี่แหละครับ How was the meeting? Where was the meeting? และเรื่องนี้ก็เป็นภาษาอังกฤษที่สำคัญมากนะครับในการพูดนั่นเองครับ สุดท้ายเนี่ยนะครับคำถาม was ก็จะเป็น yes no ใช่ไหมครับ เราเอาสี่หัวใจขุนเขาที่เราเรียนกันมาจากเทปก่อนๆเนี่ยนะครับ มาพูดกันอีกก็ได้นะครับ อย่างเช่น ถ้าเป็น adjective ครับ หนังสนุกไหมแต่เป็นอดีตแล้วนี่ Was the movie fun? The movie was fun. ถ้าหนังไม่สนุกก็ the movie wasn't fun ใช่ไหมฮะผมพอจะไปกินข้าวมาเมื่อคืนครับ อาจจะถามว่าอาหารอร่อยไหมเมื่อคืน Was the food good? The food was good. ถ้าไม่อร่อยก็ the food wasn't good. อาจจะถามครับว่า Was your wife sick? ภรรยาคุณไม่สบายไหม Yes, my wife was sick. My wife wasn't sick. เมื่อวานนี้รถติดไหม Was the traffic bad yesterday? The traffic was bad yesterday นั่นเองครับ และนี่ก็คือตัวอย่างเนี่ยนะฮะของทุกๆเรื่องเลยนะครับ เกี่ยวกับคำถามภาษาอังกฤษที่จริงแล้วเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับยังมีคำถามนะครับและคำตอบอีกหลายรูปแบบนะครับที่เรายังไม่ได้แตะและเราไม่ได้สอนเนี่ยนะครับ แต่อยากจะบอกนะครับว่า question and answer formats เนี่ยนะครับของเราล้วนแต่เป็นคำถาม basic basic เนี่ยนะฮะที่ผมเชื่อว่าพี่น้องชาวไทยส่วนใหญ่อาจจะยังงง แล้วก็ยังไม่แน่ใจหรือยังถามผิดๆถูกๆกันอยู่เนี่ยนะครับ และผมมั่นใจครับว่าถ้าประเทศเราเนี่ยนะครับ หรือว่าพี่น้องในบ้านเรานั้นสามารถถามมันได้ถูกต้องมากขึ้น หรือพูดง่ายคือถามมันได้มากขึ้นเนี่ยนะฮะแล้วก็ตอบได้มากขึ้นเนี่ยนะครับ ประเทศไทยของเรานั้นก็จะพูดภาษาอังกฤษเขาได้มากขึ้น แล้วก็สู้เขาได้อย่างแน่นอนครับ